ครับ สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บ่อน้ำกกอกนะครับ หรือว่าส่างกกอกนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ นะฮะก็คือว่ากำลังสูบส่างเพราะว่า สำนักงานเทศบาลนะครับ เพิ่นก็เลยเอารถนะครับรถดับเพลิงมาสูบสูบน้ำในส่างนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ ยังคึกคักคือเก่าครับ คนยังมา หลายคือเก่าครับ ครับมื้อนี้คนหลาย ครับ อันนี้ เครื่องไหว้บูชาอะไรก็ตั้งบริการด้านนอกแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งใน บรรยากาศภายในนะครับ เพิ่นกำลังสูบส่างนะครับ รถ อ่าสำนักงานเทศบาลตำบลว่าใหญ่นะครับ เพิ่นมาซอยกันสูบ นะครับ ตอนนี้คน คนก็หลาย นะครับ คนก็หลายคือเก่าครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งเป็นบุญตา นะครับ อันนี้คือภายในส่างเพิ่นสูบส่างนะครับ เบิ่งว่าความลึกขนาดไหนนะครับ
โอ้ยลูก มักบ่เว้าแล้วสิบเมตรนี่ดีสิบแปดเมตรเกือบยี่สิบเมตรพุ่นแล้ว เออแล้วน้ำออกบ่อพุ่น
ครับ เป็นส่างโบราณเก่าแก่นะครับ อายุสองร้อยปีเบิ่งได้อครับ เบิ่งเป็นบุญตาไว้ไผบ่เคยเห็นนะครับ
เนี่ยเนี่ย เลยคุณแก่
ซึ่งเป็นส่างโบราณนะครับ
ที่ในเฮาล่าง
เป็นไม้
ล่าง สมัยก่อนเคยกินตะกี้
นะครับ
ในเฮาล่าง
เพิ่นก่อเป็นไม้รอบบ่อนะครับ
อย่าแล้วมันวิทย์ของเราเหรอ วิทย์กำหนด หน่อยกับไรมาเต็มที่เก่า
ครับส่างกกอกนะครับส่างกกอก บ้านว่าใหญ่นะครับตำบลว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ
ไปน้อย นั่นนะแม่
นะครับ น้องบีทสวัสดีครับ น้องบีทกลับมาซอยคือเก่าครับ น้องบีทกลับมาเฮ็ดเวียกคือเก่า
จานเบสครับ
นะครับ นะครับชาวบ้านก็มาเบิ่งกันนะครับ แก
ทางใต้ยังมีอีก
หน่อยคนนะครับ ที่สิได้เห็น
เลิกเนี่ย
นะครับ ความลึกก็ประมาณสิบกว่าเมตรแหละครับตอนนี้
ประมาณนี้แหละสิบกว่าเมตร
ครับ ความลึกสิบกว่าเมตร นี่ครับ ส่างกกอกนะครับ บ้านว่าใหญ่ตำบลว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากมากครับ หาเบิ่งได้ยากมากเลย นะครับ ลึกมากครับ สิบกว่าเมตรครับ ตอนนี้เพิ่งก็สูบน้ำออกไป เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่หวังดีนะครับมาเฮ็ดสิ่งบ่ดี ใส่ในส่าง นะ โอ้มีสายลุงพร้อม บ่ สายลุงสองเส้นครับ นะครับ ภายในส่าง เห็นจังซี่แหละ แอดบ่กล้าเอาโทรศัพท์ไปใกล้ส่างเลย <laughs> นะครับ โอ้เป็นบุญตาครับถือว่าได้เป็นบุญตาที่เราได้เห็นครับหาเบิ่งได้ยากครับส่างแบบนี้นะครับ อายุเก่าแก่นะครับสองร้อยกว่าปีนะครับส่างกกอก ครับ บ้านว้าใหญ่ตำบลว้าใหญ่นะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับ โอ้สวยงามขนาดครับแล้วก็ หาบ่ได้แล้วครับหาเบิ่งบ่ได้แล้วครับที่สิได้เห็นภาพแบบนี้ ถือว่าเป็นบุญตามากเลยครับ ที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ น้อยคนที่สิได้เห็นนะครับ นี่ครับส่างกกอก เดี๋ยวพาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับ ส่างเก่าแก่นะครับ อายุสองร้อยกว่าปีนะครับ บ้านว้าใหญ่ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสถิตอยู่นี่ก็คือปู่ขาวนะครับ ปู่ขาวส่างกกอกบ้านว้าใหญ่ตำบลว้าใหญ่ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับทางเทศบาลตำบลว้าใหญ่ครับเพิ่นก็เอารถดับเพลิงมาซอยสูบน้ำนะครับเพราะว่า มีผู้บ่หวังดีนะครับมาเฮ็ดให้น้ำเสีย นะครับก็เลยต้องสูบเอาน้ำออกให้หมดแล้วก็ให้น้ำไหลกลับขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ เพื่อไหลให้เต็มส่างคือเก่า นะครับ เบิ่งไม้นะครับสังเกตเบิ่งไม้เสานะครับ เสาที่อยู่สี่มุมของส่างนะครับ เป็นเสาที่งามสวยงามขนาดครับ เก่าแก่โบราณขนาดใดนะครับเบิ่งเอา นะครับ ลึกครับสิบกว่าเมตร ครับบ่แม่นตื้นๆนะครับลึกมากเลย นะครับบรรยากาศ นะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มา ครับมาเบิ่งซึ่งเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยาก นะครับ ครับ ก็กว่าน่าจะเต็มคงใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ จึงกว่าน้ำที่เต็มส่าง นะครับ ก็ มาครับให้มีโอกาสมากับมาขอโชคขอลาภนะครับ จากปู่ขาวนะครับส่างกกอกบ้านว่าใหญ่ตำบลว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ นะซึ่งเป็นภาพที่ หาเบิ่งได้ยากนะครับ ส่างโบราณนะครับ ถ้ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้สูบน้ำเราก็บ่มีโอกาสที่ได้เห็นภายในส่างนะครับ พอดีเพิ่นมาสูบน้ำเราก็ได้มีโอกาสได้มาเห็น ครับส่างกกอกนะครับ ก็มาขอโชคขอลาภได้คือเก่าครับ นะครับ ชาวบ้านก็ยังมากันหลายคือเก่า นะครับ เพิ่นก็เอาพานบายศรี นะครับมาตั้งนะครับ นะครับสิบกว่าเมตร ครับส่างกกอก ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นนะครับ หลายคนที่สิมีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้ นะครับ ให้มีโอกาสกันมาครับส่างกกอกบ้านว่าใหญ่ตำบลว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวย นะครับ มาขอโชคขอลาภจากปู่ขาว นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับ นะฮะมื้อนี้อ่าช่อง ค้นคนหวยนะครับก็ก็กำเนิดขึ้นมา เพราะส่างกกอกนะครับเพราะปู่ขาวส่างกกอกบ้านว่าใหญ่เนี่ยครับ จึงได้มีช่องคนคนหวยขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามนะครับกดแชร์ กดแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้บ่พลาด เรื่องราวเด็ดๆนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี ต่อไป อี พี นี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ